น้ำแม่ป้า
พัทลุง
ป้าอาจเหรอ ป้าเอียด
ชมเมืองพัทลุงครับ คนสุรินทร์ไม่เคยเห็นเมืองพัทลุงครับ ตอนนี้ ก็คล้ายๆกับเมืองเรานะครับ คล้ายๆกับเมือง อีสานสุรินทร์เราครับ เดี๋ยวดูว่าพัทลุงจะมีอะไรบ้าง ถึงแล้วพัทลุงเจ้าของพัทลุง พิธิ เคยมาไหม อ้าวรู้จักวะเนี่ย นี่คือ ทะเลลำปำทะเลสาบ ปลาแก้มช้ำปลาลำปำ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือโลมาปากขวด โลมาหัวปาก โลมาอิราวดี อพยพมาจากเวียพม่า
หนึ่งเดียวของโลก
ที่สอง
อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
จะไปดูครับวัยนี่คือวัยใส วัยใส สวัสดีครับวันนี้น้องกะทิชวนเที่ยวนะครับ ได้พาทุกท่านมาที่หาดแสนสุขลำปำนะครับ จังหวัดพัทลุงนะฮะ บรรยากาศโดยรอบของ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงนะครับ หาดลำปำครับ วันนี้เราไม่ได้มาเองโดยไม่ได้นัดหมายครับ เรามีพี่สาวครับคอย มาเป็นไกด์ พี่เอียดครับ สุจิตราสวนลิขิตนะครับชวนเที่ยว พัทลุงครับ โลมา อิราวดีครับ โลมาอิราวดี1 ใน 5ของโลมาน้ำจืด บนโลกที่จะสูญพันธุ์ครับ วันนี้เรามาชมโลมาอิราวดีครับ สัตว์ป่าคุ้มครองที่รอการขยายพันธุ์นะครับ พี่สุเคยเห็นตัวจริงๆของมันยัง ไม่เคยเห็น พี่เคยเห็นยัง นี่คือเจ้าบ้าน มาชมตัวเองนะฮะ เดี๋ยวจะทำ YouTube ไว้ให้ลุงภุมริน สตอรี่ <laughs> ที่นี่คือเมืองหนังมโนรานะฮะ เมืองหนังโนรา อ่ะพี่พูดคำขวัญนี้
เมืองหนังโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อน
โอเคครับ
จังหวัดพัทลุงนะคะ เมืองหนังโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตก แหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนค่ะ
จระเข้
อ้าว นี่คือยามค่ำคืนนะฮะที่เราจะต้อง เข้าเมือง พัทลุงครับ พัทลุงนะครับ พัทลุงยาม ค่ำ